ไปจับตาดูพายุในอ่าวเบงกอลกันหน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยจ่อยยกระดับขึ้นเป็นพายุไซโคลนโมคาในวันนี้แล้ว แม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เข้าไทย แต่ว่าก็ส่งผลกระทบทางอ้อม ขณะเดียวกันกรมอุตุนิยมวิทยาเตรียมประกาศเข้าสู่ฤดูฝนในสัปดาห์หน้านี้นะคะ ซึ่งการเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านจากฤดูร้อนไปสู่ฤดูฝนเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมนี้จะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนถือว่าช้ากว่าปกติเล็กน้อยค่ะ ปริมาณฝนปีนี้จะน้อยกว่าปีที่แล้วและน้อยกว่าค่าเฉลี่ย 5% นะคะและจะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงทำให้ขาดแคลนน้ำในพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนะคะ
เอลนีโญเนี่ยในปี 66 ถึง 67 ซึ่งคาดว่าจะเกิดแน่นอนเนี่ยก็จะทำให้ ปริมาณฝนในปีนี้นะครับน้อยกว่าปกติ คาดว่า 5-10% นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบต่อ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ แห้งแล้งไม่มีระบบชลประทานนะแต่ก็ดีถ้ามีฝนตกช่วงนี้ก็ต้องพยายามให้ทุกคนแล้วกันนะครับคงไม่ใช่ราชการอย่างเดียวภาคเอกชนก็ต้องช่วยกันด้วยในการพยายามเก็บกักน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเตรียมรองรับภัยแล้งที่เกิดในปีนี้
คุณผู้ชมคะภาคใต้ค่ะช่วงนี้ฝนจะตกมากขึ้นนะคะจากอิทธิพลพายุในอ่าวเบงกอลที่ทวีกำลังขึ้นเป็นพายุไซโคลนโมคาเช้าวันนี้ค่ะแม้ว่าพายุไม่ได้เข้าไทยแต่จะส่งผลกระทบทางอ้อมในวันที่ 11-14 พฤษภาคมนี้ทะเลอันดามันคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะเตือนเรือเล็กงดออกจากฝั่งค่ะ